สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมีดอทมีวันนี้เป็นวันศุกร์ที่สามมีนาคมแล้วนะคะ ทุกท่านคะเงินเดือนออกกันแล้วนะ อย่าลืมค่ะแบ่งเงินไปทำบุญกันด้วยนะคะ เงินที่ได้จากน้ำพักน้ำแรงของเราเนี่ยจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ได้อานิสงส์อย่างเต็มเปี่ยมเลยทีเดียวค่ะ เอาละค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าดวงชะตาของคนที่เกิดวันอาทิตย์วันจันทร์แล้วก็วันเสาร์เนี่ยวันนี้บอกได้เลยค่ะว่าดีต่อใจทุกๆเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานก็ดี หรือรวมไปถึงเรื่องของความรักนะคะ การเจรจาติดต่อกับผู้คนนะก็สามารถที่จะสร้างสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้ สิ่งที่ต้องระมัดระวังในวันนี้คืออุบัติเหตุจากของมีคมสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนวันศุกร์แล้วก็วันอังคารค่ะ เด่นเรื่องการงานนะคะ เรียกว่ามีความก้าวหน้าผู้ใหญ่ไว้เนื้อเชื่อใจค่ะ มอบหมายให้ทำงานสำคัญ แล้วก็ยังมีเรื่องของโชคลาภที่วิ่งเข้ามาหาอีกนะ แต่เรื่องความรักค่ะต้องระมัดระวังนะ มันจะมีปากเสียงกันในเรื่องไร้สาระ เพราะฉะนั้นถ้าเรานิ่งได้นะคะ จะดีกว่าที่จะเอาชนะเขา สำหรับสีมงคลวันนี้เป็นสีฟ้า สีดำ สีม่วง ก็สีชมพู สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะมีองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณ พระศรีวลี หลวงพ่อฤาษีลิงดำ แล้วก็เทพทันใจนะคะ ไปขอพรกับพระองค์ท่านได้ เครื่องประดับเสริมดวงค่ะ จะเป็นทองคำหรือทองคำขาวก็ได้นะ พลอยสีแดงค่ะ จะเป็นทับทิมนะคะ โกเมนได้หมดเลย แล้วก็หินไหมทอง เรียกว่าจะเป็นเครื่องประดับที่ดึงดูดความเป็นมงคลมาให้กับเรา คนที่เกิดในเดือนมีนาค่ะ หรือเกิดในวันนี้นะ แล้วเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดเนี่ยนะคะ เน้นไปเลยค่ะ ปิดทองฝังลูกนิมิตค่ะ หรืออาจจะซื้อที่ดินถวายพระก็ได้นะ เพราะว่าจะเกิดอานิสงส์ค่ะ ให้เราเนี่ยมีความมั่นคงในทรัพย์สินนะคะ แล้วก็หน้าที่การงานการสร้างฐานะเนี่ย ก็จะอยู่กับเราอย่างมั่นคงเลยทีเดียว อาหารค่ะ จะใส่บาตรทำบุญเลี้ยงพระเนี่ย อาจารย์รักษณ์ขอเน้นนิดนึงนะคะ จะต้องมีงาขาวหรืองาดำ อาจจะใช้น้ำมันงาแทนก็ได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้ค่ะจะเป็นเคล็ดค่ะ ให้เรามีชีวิตที่ราบรื่นนะคะ อุปสรรคต่างๆที่มีเนี่ยมันจะค่อยๆหมดไป เอาละค่ะ เราจะมาดูกันค่ะว่าตัวเลขที่วางไว้เมื่อวานเป็นอย่างไรกันบ้าง ในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ สี่ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ หนึ่งห้า รอบนี้ตัวเน้นเลขสี่เข้ามาในหลักร้อยบนค่ะ แล้วก็ตัวเน้นอีกตัวหนึ่งคือเลขห้านะ ก็เข้ามาหลักหน่วยล่างด้วย ชุดจับคู่ค่ะ เข้ามาสองตัวล่างนะคะ จะเป็นตัวกลับก็คือเลขห้าหนึ่ง ส่วนในรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ น ตัวเน้นเลขห้าเข้ามาในหลักร้อยบนค่ะ แล้วก็ตัวเน้นอีกตัวหนึ่งคือเลขเจ็ดเนี่ย ก็เข้ามาในหลักหน่วยบนแล้วก็สิบบนด้วยนะคะ สำหรับรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น รอบนี้นะคะตัวเน้นเลขสามมาหลักหน่วยบนค่ะแล้วก็ชุดวินนะคะก็ยังเข้าสองตัวล่างนะคะคือเลขหนึ่งแปดชุดจับคู่นะคะก็ยังเข้ามาสองตัวบนนะคะจะเป็นตัวกลับนะคือเลขสามเก้า มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันศุกร์ที่สามมีนาคม ในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขหกเลขห้าเลขสามเลขแปดเลขศูนย์เน้นไปที่เลขหกกับเลขห้าชุดจับคู่หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกเจ็ด หกเก้า หนึ่งห้า สองห้า สี่ห้า เจ็ดห้า เก้าห้า ในรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขแปดเลขสองเลขเก้าเลขศูนย์เลขสามเน้นไปที่เลขแปดกับเลขสองชุดจับคู่ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด หนึ่งสอง สี่สอง ห้าสอง หกสอง เจ็ดสอง ส่วนในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขห้าเลขแปดเลขหนึ่งเลขหกเลขสามเน้นไปที่เลขห้ากับเลขแปดชุดจับคู่ ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าเก้า ศูนย์แปด สองแปด สี่แปด เจ็ดแปด เก้าแปด ก็เป็นทั้งสามช่วงเวลาของวันศุกร์เลยนะคะทุกท่านคะอย่าลืมนะใส่บาตรอย่าลืมทำบุญอย่าลืมทำทานค่ะอานิสงส์เนี่ยจะทำให้การเงินเราไหลคล่องมือนะคะแล้วก็มีโชคลาภวิ่งเข้ามาหาพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมีดอทมีวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ